ไปไหนคะ พายไปไหนลูก
ไปทะเล
อะไร
พายจะไปไหน ไปทะเล
Fiske.
ไปไหนลูก
Vi skal lave.
ไปทะเลเหรอ
Ja.
พูดสิคะ ไปทะเล
ไปทะเล
สวัสดีค่ะพี่น้องก่อนเร็วค่ะ เอาสวัสดีก่อนหนึ่งสอง หนูจะไปอะไรนะคะ
ค่ะ
หนูจะไปทะเลค่ะ
เดี๋ยวเล่นค่ะ
เอาไปเดินไปเลยรอพี่ย่าก่อน จะไปตักกุ้งพี่น้องวันบรรยากาศ บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฝนตกรินดินแต่เด็กๆก็อยากจะไป ก็จะเดินไปสักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า ถาก่อน ถานยาก่อนเด้อ พี่ย่าไปไหนลูก
ไปทะเล ไปทะเล สวัสดีค่ะพี่น้อง
ไปทะเล
จะไปทะเลเหรอลูก
ไปทะเล
โอเคเดินไปเลยค่ะ
Kan der også være krabber?
ไปจะไปตักอะไรลูก ตักกุ้งเหรอลูก
Ej, mor en bil.
โอเค พร้อม พร้อมมาก
Må se.
แต่บรรยากาศไม่พร้อม แต่เราก็จะไป อ่ะ เนี่ย
Det sidder fast på trøje.
ต้นอะไรนะ
Kan ikke.
อืม อืม
De bliver lilla. Den der er ved at blive lilla.
ไป โอเค
Uh. <laughs>
เกือบล่มแล้วไหมอ่ะ
Ikke så hurtigt, ikke så hurtigt.
วันนี้จะไปสอนกุ้ง ไปสอนกุ้ง โอเค เก่งมาก จะให้ดูบรรยากาศทะเลนะพี่น้องนะ ฝนตก
สนุกนิดเดียว
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าฝนตกนิดเดียว
ฝนตกนิดเดียว
Um, nej, du skal vende her. Du skal gøre det her. Det skal du, mor.
อายะฮันครับ
Mor? Mor?
Det er de her sten, der kommer.
ไหนขอบคุณค่ะทำยังไงคะ
Du sagdeขอบคุณเขา fordi at vi gjorde det. ลง
ไปลงมา สาม Vi må ikke gå lidt længere ned,นะ Vi bliver her omkring.
Ej, det er ikke dybt.
Ja, fordi det er dybt vand i dag.
Nej, det er ikke dybt her.
Jamen, ja, men vi må ikke gå lidt længere ind.
Vil du gerne svømme? Jeg kunne næsten ikke. Der er noget her, der bobler.
อืมอุ้ยไฟมาดูนี่
Mor, der er noget her, der bobler.
ไฟนี่ เห็นไหมนี่ลูก แมงกระพรุน
Det var det, det var det. Er du okay?
Ja.
Ja, ja.
Vi må ikke døde den. Ja, vi bliver her kun i en time, okay? Halv time, og så vi skal op igen, okay?
Hvor?
อะไรเนี่ย
Er der muslinger her? Skaller her?
Ja, det tror jeg, hvis du kigger godt efter, ikke også? ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไปมาเร็วๆไอ้เนี่ยไปเอาน้องมา ไฟอะ เร็วๆอินอินที่ฝนตก
ฝนตกมาก
ฝนตกแล้วอีกแป๊บหนึ่งฝนจะตกเยอะเลยล่ะ มาเร็วๆเลยกลับบ้านเร็วๆเลย
Så, så vi skal være om plukke kirsebær.
เนี่ย จะ พาไปเก็บเชอร์รี่
Jeg vil lige ved at sige hindbær og vand.
เนี่ย
Bam, bam.
อันนี้หมวกลูกหมวก ลูกจ๋าหมวก
Ja, nå. Og på den båd.
โอ้ดูสิ มีเรือพี่น้องมาอย่างไวเลยตรงนั้นน่ะ เขาเจ้าลงเรือกันนะ เนี่ย อันนี้พูดซิเรือนี่แหละ
Vi bagved der er
นี่แหละเรือลูกเรือ เรือ โอ้ อ่า <laughs>
Tror de, tror du, de kan se os?
เฮ้ย
Det tror jeg ikke.
เดี๋ยวช่วย เห็นป่ะพี่น้อง โซกะอัว หัวน้ำตาล หัวน้ำตาลพี่น้อง
Nu er vi væk.
เอาอันย่าอันย่าไปทาง นั้นทำไม
Ej, nu er vi væk, mor.
อ่ะ อ้าย
Vores hus er derovre.
เนี่ยนั่นไงบ้านเราอยู่ตรงนั้น ถึงบ้านแล้วพี่น้อง ส่วนไฟก็อยู่ตรงนี้กับแม่เร็วๆเดี๋ยวพี่ย่าถึงบ้านก่อน แม่เดินตามมาเร็วๆค่ะ ไป <laughs> เร็วๆลูกเร็วๆเอ้าพี่ย่าวิ่งแล้วไฟอะ ไฟอาจารย์ดูสิพี่ย่าเขาวิ่งแล้วน่ะน่ะ
Mor, hvem tror der kommer først? Mig eller Freja?
แอนย่านั่นแหละ แอนย่าถามว่าใครถึงบ้านก่อนแม่ ก็เจ้าของตัวเจ้าของแลนเอ้า เอ้า <laughs> ล่มบ่ เฮ้ย อะไร
Jeg vil gerne lige.
ไอพี่อัญญาเขายืมก่อนหุ่นโล้นอ่ะ
Nej, jeg vil
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลแฮทจะใส่หมวกว่าสั้น เห็นอัญญาใส่หมวก ตอนนั้นตุงหนูก็ไม่อยากใส่ใช่ไหมพี่อัญญาเขาก็เลยใส่อ่ะ เอาไปทางนั้นด้วยเหรอ
Du skal.
มาทางนี้ดิเดินดีๆ
Hvor du skal.
เอามา โอ้ยไหนอย่าไปไกลเลยนะ
Mor, vi har våde ben.
ต่อหลัง ใครพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
Jeg har tisse.
มันเงียแตกใส่ <laughs> พยาพยาฉี่
Natur til os.